สภานิติบัญญัติแห่งชาติพิจารณาซักถามคู่ความคดีถอดถอนอดีตสมาชิกวุฒิสภา 38 คนออกจากตำแหน่ง กรณีร่วมลงชื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องที่มาของสมาชิกวุฒิสภาค่ะ การประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ก่อนเข้าสู่วาระการประชุม นายบวรศักดิ์อุวรรณโณประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญรายงานความคืบหน้าการยกร่างรัฐธรรมนูญว่าขณะนี้ร่างแรกได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วและจะส่งให้สภาปฏิรูปแห่งชาติพิจารณาภายในวันที่ 17 เมษายนนี้พร้อมยืนยันการพิจารณายกร่างรัฐธรรมนูญกระทำโดยเปิดเผยและยึดตามเจตนารมณ์ 4 ด้านคือการสร้างพลเมืองให้เป็นใหญ่การเมืองใสสะอาดสมดุลหนุนสังคมที่เป็นธรรมและนำชาติสู่สันติสุขส่วนวาระการพิจารณาถอดถอนอดีตสมาชิกวุฒิสภา 38 คนออกจากตำแหน่งกรณีร่วมลงชื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องที่มาของสวเป็นการซักถามคู่ความทั้งสองฝ่ายโดยสมาชิกสนช.ตั้งคำถามต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.จำนวน 13 คำถามและอดีตสมาชิกวุฒิสภาคนละ 6 คำถามด้านกลุ่มสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ยื่นหนังสือถึงประธานสนช.ผ่านนายสมชายแสวงการเลขานุการวิปสนช.ขอให้ทบทวนร่างพระราชบัญญัติการชุมนุมในที่สาธารณะซึ่งเห็นว่าเป็นการละเมิดสิทธิในการชุมนุมของประชาชน